Sakjeuk Channel ขอจูงมือพระเดชพระคุณทาน ไปหับส้ม การหดสงพระพุทธรูปสำคัญของประชาชนลาวในเจ็ดแขวง และจะมีพระพุทธรูปจากแขวงใดแด่พวกเฮาไปหับส้มนำกัน ถ้าหากท่านมักวิดีโอของช่อง Sakjeuk Channel อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อท่านจะบ่พลาดข้อมูลใหม่ๆจากช่องของพวกเฮา อันดับที่หนึ่งแขวงหัวพัน ประชาชนชาวซำเหนือพร้อมใจกันไปหดสงพระเจ้าองค์ตื้อแสนแห่งวัดศรีบุญเฮืองไชยาราม พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แห่งเมืองซำเหนือ แขวงหัวพัน พระพุทธรูปดังกล่าวมีความเก่าแก่และหาชมได้ยาก พี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าพร้อมใจกันหดสง เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต กับการเริ่มต้นใหม่กับปีใหม่กุดสงกรานต์ของพี่น้องเผ่าลาว อันดับที่สองแขวงเสียงขวาง เสียงขวางเองเคยเป็นเมืองที่มีวัดหลายที่สุด และมีศิลปะ ความเป็นเอกลักษณ์โดดเด่น มีความรุ่งเรืองทางด้านพุทธศาสนาแห่งหนึ่งของลาว ก่อนบรรดาวัดเหล่านั้นจะถูกทำลายล้างจากการถล่มในยุคสงครามเย็นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ หา หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม บ่เว้นแม้กระทั่งวัดสีพวน ซึ่งพระเจ้าใหญ่สีพวนที่รอดพ้นจากการทำลายล้าง ปัจจุบันยังมีร่องรอยสะเก็ดระเบิดและกระสุนลูกปืนที่ปะบาดแผลไว้ในใบหน้าและด้านหลังของพระเจ้าสีพวน นอกจากนี้ผาผนังวัดสีพวนยังถูกเขียน ซึ่งเป็นการเล่าเรื่องเล่าประวัติศาสตร์ที่เคยเกิดขึ้น เรื่องสงครามเกี่ยวกับการรุกรานเมืองพวนเสียงขวางอีกด้วย พระเจ้าสีพวนถือเป็นมรดกอันล้ำค่าของชาวพวนแขวงเสียงขวางที่ถูกสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น อันดับสามแขวงอุดมไซ ในวันที่สี่เมษายนปี สองพันยี่สิบสอง ที่วัดพระเจ้าสิงห์คำ เมืองลา แขวงอุดมไซ มีประชาชนพร้อมเพรียงกันมาหดสงพระเจ้าสิงห์คำ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าฟ้างุ่ม พระเจ้าสิงห์คำเป็นพระพุทธรูปที่มีชื่อเสียงบ่เฉพาะแต่ชาวลาวที่ให้ความเคารพนับถือ ยังมีชาวลือสิบสองปันนา ชาวไทย และชาวเวียดนามในเมืองเดียนเบียนฟู ต่างให้ความเคารพบูชา เพราะในแต่ละปีจะมีประชาชนจากบรรดาประเทศ เพื่อมานมัสการ พระเจ้าสิงคำแห่งเมืองลาแขวงอุดมไซ อันดับห้า แขวงบ่อแก้ว พระพุทธรูปที่มีความเก่าแก่ ต้นกำเนิดของศิลปะลาวล้านช้างและล้านนา นั่นก็คือ ศิลปะสุวรรณคงคำเสียงแสน หิรัณะเงินย่างนคร พระพุทธรูปพระเจ้าแสนแช่แห่งวัดศรีบุญเฮือง เมืองต้นเผิ่งแขวงบ่อแก้ว ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่พบอยู่กลางแม่น้ำคอง ศิลปะเก่าแก่อันทรงคุณค่า เป็นพระพุทธรูปที่มีความเป็นมายาวนาน ประดิษฐานคู่บ้านคู่เมืองของชาวบ่อแก้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน อันดับห้า แขวงนครหลวง สำหรับนครหลวงเวียงจันทน์เอง มีพระพุทธรูปสำคัญหลายพระองค์ ที่วัดองค์ตื้อมีการหดสงพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อและพระเจ้าแสน ที่วัดอินแปงมีการหดสงรูปปั้นพระเจ้าไส้เศรษฐาและพระเจ้าใหญ่อินแปง พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อถูกล่อขึ้นในปีคศหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก โดยพระเจ้าไส้เศรษฐาธิราชนำพาประชาชนชาวเวียงจันทน์ทำการปั่นหล่อพร้อมกันกับพระสุข พระเสริม พระไสย และเป็นพระพุทธรูปที่รอดพ้นจากการกวาดต้อนในสมัยที่อาณาจักรล้านช้างตกภายใต้การปกครองของอาณาจักรสยาม เนื่องจากว่ามีการยกบ่ขึ้น และเผาบ่ไหม้ นอกจากนี้แล้วที่วัดธาตุหลวง ประชาชนยังได้อัญเชิญพระพุทธรูปทองคำซึ่งเป็นมิ่งขวัญชาวลาวมาหดสงอีกด้วย อันดับหก แขวงเวียงจันทน์ ในวันปีใหม่ลาว จศหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่ ประชาชนญาติโยมทุกทั่วหน้าพร้อมกันมานมัสการและหดสงพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ พระเจ้าทองสามสี และพระเจ้าหิน ซึ่งก็เป็นพระพุทธรูปที่หลอดพ้นจากการกวาดต้อนของสยาม ประชาชนชาวเวียงจันทน์ได้เอาพระพุทธรูปดังกล่าวไปเสื่องซ่อนเป็นเวลาหลายกว่าสองร้อยปีจึงมีการเปิดเผย เป็นอีกพระพุทธรูปที่หาชมได้ยาก เฮ็ดให้บรรยากาศที่วัดกลางบ้านเลียงสั้น เมืองทุรคม แขวงเวียงจันทน์เต็มไปด้วยผู้คนที่เฮแหนกันมาหดสงและส้มเพื่อเป็นบุญตา อันดับเจ็ด นครหลวงพระบาง ประเพณีหดสงระดับชาติของปวงชนลาว ก็คือราชธานีเดิม เสียงดงเสียงทอง เมืองมรดกโลก หลวงพระบาง ศูนย์รวมฮีตคองประเพณี ขนบธรรมเนียม วัฒนธรรมที่เก่าแก่ นั่นก็คือพิธีแห่หดสงพระบาง พระพุทธรูปองค์สำคัญที่พระเจ้าฟ้างุ่มมหาราชทูลขอจากเจ้าชีวิตเขมร ในปีคศหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า พร้อมกับการอัญเชิญศาสนาพุทธมาประสถิตอยู่ในอาณาจักรลาวล้านช้างอย่างเป็นทางการ พระพุทธรูปพระบางได้สถิตอยู่เมืองเวียงคำเป็นเวลาถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ปี และเคยสถิตอยู่ในบางกอกถึง สามสิบแปด ปี ก่อนจะเดินทางกลับมาสู่หลวงพระบางในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก นอกจากนี้หลวงพระบางยังมีพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่งชื่อว่าพระเจ้าม่าน ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่หาเบิ่งได้ยากที่สุดในลาว โอกาสที่จะได้เห็นเพียงแต่ปีละครั้ง ในตำนานยังบ่สามารถระบุได้ว่าพระม่านถูกสร้างขึ้นในปีใด แต่ก็มีการเล่าขานว่าในช่วงที่พม่าปกครองลาวหลังจากที่พระเจ้าไชยเศรษฐาธิราชสวรรคต พม่าตั้งใจจะนำเอาพระพุทธรูปดังกล่าวกลับคืนสู่เมืองหงสาวดีผ่านการขนโดยเรือสู่ลำแม่น้ำโขง แต่เกิดเรือล่ม พระพุทธรูปดังกล่าวจึงจมลงสู่แม่น้ำโขง ผ่านมาหลายปี ประชาชนชาวหลวงพระบางได้ถือค้นพบและอัญเชิญมาประดิษฐานไว้อยู่ที่ทางหลังวัดเชียงทอง ประชาชนชาวหลวงพระบางเอิ้นว่าอุโมงค์พระม่าน ต่อมามีการสร้างหอพระม่านในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ และพระม่านได้ถูกประดิษฐานไว้นับแต่นั้นเป็นต้นมา ชาวหลวงพระบางเชื่อว่าปีใดสภาพอากาศแห้งแล้ง ประชาชนก็จะอัญเชิญพระม่านเพื่อขอฟ้าขอฝนให้ตกต้องตามฤดูกาล ความเชื่อดังกล่าวได้ถูกสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นจนฮอดยุคปัจจุบัน โดยความเชื่อที่เป็นมนต์ขลัง หลวงพระบางจึงมีวัดและพระสงฆ์หลายที่สุด หนึ่งเดียวในโลกที่ท่านจะสามารถใส่บาตรพระสงฆ์สามร้อยรูปในตอนเช้าของทุกๆมื้อ จนชาวโลกขนานนามว่าหลวงพระบาง Timeless